ตอนนี้นะครับเป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ผมก็กำลังจะออกจากบ้านนะครับ ไปที่งาน Bangkok Cube Fest สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นงานที่คัดคนไทยไปแข่งระดับโลกที่เกาหลีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็เดี๋ยวเราออกจากบ้านกันเลยดีกว่า อันนี้ลืมให้ดูนะครับ กระเป๋าผมก็จะมีเป็นแมสครับ แล้วก็ถุงผ้าเป็นของ X-Man กับแกนนะครับ ไม่รู้เห็นไหม แล้วก็มีหูฟังลูปแกน วี สอง นะครับ แล้วก็ของไดหยานเป็นน้ำยาหนืดนะ ตรงนี้เป็นผ้าแมทครับ แล้วก็สแต็กแมทอยู่ข้างล่าง timer ครับ แล้วมี hot hand main cube ผมเอา X-Man Tornado ไปนะครับ แล้วก็ Eleven M Pro แล้วผมก็เอาพีระมิงไปด้วย เห็นไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอที่งานดีกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้านะครับ ก็เดี๋ยวไป Fortune Town กันเลย ใช่ใช่ทางนี้แหละ โอเค เราถึงห้าง Fortune Town แล้วครับทุกคน โคตรวุ่นวายอะกว่าจะมาถึง ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบนะครับ เราก็ถึงห้าง Fortune Town กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศห้างก่อนดีกว่า เพราะผมลงทะเบียนเก้าโมงนะครับ ไปตอนนี้นะครับก็เราเข้าผิดฝั่งของห้างนะครับ เราก็เดินยาวๆ นี่ไง เห็นป้ายแล้ว ป้ายเริ่มมา แต่ความมืดก็ยังไม่หายไป โคตรมืดอ่ะ อ๋อ ข้างยังไม่เปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเจอทางแล้วเดี๋ยวผมบอกแล้วกัน ไปตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แข่งนะครับ เดินมาค่อนข้างนานนิดนึงกว่าจะมาถึงตรงที่มีไฟนะ นี่ครับ Bangkok Cube Fest สองพันยี่สิบสอง พื้นที่ก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับ โอเค บาย ยี่สิบแปด
ยอด
ซึ่งกรรมการจะเตือนนะครับ ในกรณีที่ถึง แปดวินาทีครับ แปดวินาทีครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ สิบสองวิครับ ถูกต้องนะครับก็คือเราจะต้องเล่นภายในเวลาที่กำหนดนะครับ
มือสั่น
อ่า ถ้าเกิดว่าเราพร้อมก่อน
เยอะมาก
สมมติว่าเรา
เฮ้ยเฮียกูจะผิดพรบคอมไม่ได้ขายหน้าคนอื่นอะ
เราดูห้าวิเราโอเคแล้วเราพอใจ
โอ้โหเฮียเบอร์ทั้งภาพเลย โอเคครับ เมื่อกี้ก็แข่งเรียบร้อยนะครับ เวลาก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ คือโดยรอบแรกนะครับ ผมได้ ยี่สิบหก วินะครับ แต่ว่าผมเครื่องเสียครับ คือมันขึ้น แปดแปดแปด ครับ แล้วเครื่องก็รวมไปเลย ผมก็เลยได้เอ็กต้า แล้วผมก็แบบ คืออีกรอบนึงอ่ะ กรรมการต้องลงช่องเอ็กต้าใช่ปะแต่เขาไปลงช่องที่เป็นช่องที่สามมันคือ solve ที่สามใช่ปะนั่นแหละ เสร็จปุ๊บก็คือมันก็มึนกันไปหมดเลย สรุปก็คือผมต้องแก้ใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็คือเขาผมก็ได้ scram ซ้ำด้วย แล้วผมก็เปลี่ยน scram ไปอีกรอบนึง ก็คือแก้ไปสองรอบ ทั้งหมดผมเล่นประมาณเจ็ด solve แล้วผมก็รอบท้ายคือผมเครียดมาก คือมึงคิดคือคุณคิดดูดิแบบ ถ้าโดนแก้ไปสองรอบแม่งเครียดนะเว้ย แล้วแบบรอบสองผมเครียดมากผิดสูตรปุ๊บผมก็เลยโดนรอบหนึ่งนาทีเลย ตอนนี้เฉลี่ยของผมก็สามสิบเก้าวินะครับ ก็มาดูกันว่า ผมจะได้ติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกหรือเปล่า ประมาณหกสิบคนนะ ผมก็รอรอลุ้นอยู่ แต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ มีพีรามิงอยู่ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกับพีรามิงตอนรอบบ่ายนะครับ ก็ไป
โอเคครับ ผมก็ได้แข่งพีรามิงไปแล้วนะครับ ก็ผลก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ รอบนี้บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แบบจิตตกตั้งแต่เครื่องเสียรอบแรกแล้วอะคือ ตอนผมเล่นสามคูณสามนะครับ ก็มีปัญหาอย่างที่ในคลิปบอกเลยนะครับว่า เครื่องเสียสแคมซ้ำ ก็คือจัดเขามึนๆกันนิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวงานหน้าผมเอาใหม่ งานนี้ผมก็ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับ ก็เดี๋ยวงานหน้าลงหลายอีเวนต์กว่านี้นะครับ ก็ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย